คนจ๋า มะเขือก็แบบ นี่ว้าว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 ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย มาเก็บแตงกวากันจ้าทุกคนนี่ ภูมิใจภูมิใจมากเลยนะก็จะมีน้องหนอนกินผักกินฝักอยู่นะ นี่จ้าถั่วพุ่มอุ้ยถั่วพุ่มของเราก็เป็นตาหวานอยู่ด้วยนี่ชิม เห็นบอ แตงกวามะเขือจ้าแล้วก็ผักโหระพาของเราจ้า ป่งแล้วนะเริ่มป่งยอดแล้วทำสาวไว้ นี่เริ่มป่งยอดแล้วนะคะก็จะเริ่มมีดอกให้เราเก็บแล้วนะ นี่จ้า เห็นบอ แตงกวามะเขือจ้าแล้วก็ผักโหระพาของเราจ้า โอ้ยหวานอยู่นะ ตกฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นเม็ดสีขาว ฝั่งนี้เป็นเม็ด โลกน้ำฝนนะ นี่นะคะนี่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 ซองค่ะซองนี่นี่ นี่นะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็น ลูกใหญ่มากเลยอะ นี่ไหม ทุกคนค่ะมาจ้าเก็บแตงกวากันจ้าแตงกวานะคะฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานนะจ้า ตามมาจ้าตามมาตามมาจ้า มาดูจ้าทุกคน นี่จ้า กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้กำลังโตนะจ๊ะ กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้นะจ๊ะดูจ้าทุกคน นี่จ้า กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้กำลังโตนะจ๊ะ กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้นะจ๊ะนี่ นี่นะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็น ลูกใหญ่มากเลยอะ นี่ไหม โอ้ยหวานอยู่นะ ตกฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นเม็ดสีขาว ฝั่งนี้เป็นเม็ดน้ำนะคะทุกคน นี่จ้า ภูมิใจเสนอถั่วพูมิจ้าเลยนะก็จะมีน้องหนอนกินผักกินฝักอยู่นะ นี่จ้าถั่วพุ่มอุ้ยถั่วพุ่มของเราก็เป็นตาหวานอยู่ด้วยนี่ชิม นี่นี่ว้าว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 ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย มาเก็บแตงกวากันจ้าทุกคนนี่ ภูมิใจภูมิใจ นี่นะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็น ลูกใหญ่มากเลยอะ นี่ไหม อาจ้ามาดูที่เราฟักทองที่เราผสมพันธุ์นะคะทุกคนนี่ผสมดอกไว้ เห็นไหมลูกใหญ่ไหมคะทุกคนลูกใหญ่มาก มาจ้า คนจ๋า มะเขือก็แบบ มาดูจ้าทุกคน นี่จ้า กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้กำลังโตนะจ๊ะ กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้นะจ๊ะ มาจ้าเก็บแตงกวากันจ้าทุกคนนี่แตงกวานะคะแตงกวาหน้าฝนเด้อมันก็จะมีโรคเนาะ โรคน้ำค้างนะคะโรคฝนเนาะดูจ้าทุกคน นี่จ้า กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้กำลังโตนะจ๊ะ กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้นะจ๊ะสีขาวค่ะทุกคน คนละสายพันธุ์กัน ไป โยโย่ ลูกใหญ่มาก งามมากเลยมันเป็นถั่วหน้าฝนนะคะทุกคนเป็นถั่วหน้าฝนนะคะมันก็จะงามงาม ดูจ้าทุกคน นี่จ้า กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้กำลังโตนะจ๊ะ กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้นะจ๊ะ เห็นบอ แตงกวามะเขือจ้าแล้วก็ผักโหระพาของเรานะจ๊ะ นี่ว้าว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 ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย มาเก็บแตงกวากันจ้าทุกคนนี่ ภูมิใจภูมิใจ เห็นบอ แตงกวามะเขือจ้าแล้วก็ผักโหระพาของเรานะจ๊ะ มากเลยนะก็จะมีน้องหนอนกินผักกินฝักอยู่นะ นี่จ้าถั่วพุ่มอุ้ยถั่วพุ่มของเราก็เป็นตาหวานอยู่ด้วยนี่ชิมชิม สีขาวค่ะทุกคน คนละสายพันธุ์กัน ไป ดูจ้าทุกคน นี่จ้า กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้กำลังโตนะจ๊ะ กระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้นะจ๊ะนี่ว้าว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 ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย มาเก็บแตงกวากันจ้าทุกคนนี่ ภูมิใจภูมิใจนะคะทุกคน นี่จ้า ภูมิใจเสนอถั่วพู นะจ้าเลยนะก็จะมีน้องหนอนกินผักกินฝักอยู่นะ นี่จ้าถั่วพุ่มอุ้ยถั่วพุ่มของเราก็เป็นตาหวานอยู่ด้วยนี่ชิมชิม โยโย่ลูกใหญ่มาก งามมากเลยมันเป็นถั่วหน้าฝนนะคะ ทุกคนเป็นถั่วหน้าฝนนะคะ มันก็จะงามๆอาจ้ามาดูที่เราฟักทองที่เราผสมพันธุ์นะคะ ทุกคนนี่ผสมดอกไว้ เห็นไหมลูกใหญ่ไหมคะทุกคนลูกใหญ่มาก มาจ้าป่งแล้วนะเริ่มป่งยอดแล้วทำสาวไว้ นี่เริ่มป่งยอดแล้วนะคะ ก็จะเริ่มมีดอกให้เราเก็บแล้วนะ นี่จ้า มะเขือนี่ทำสาวไว้นี่ทุกคน เริ่มแบบโป่งนะคะทุกคน นี่จ้า ภูมิใจเสนอถั่วพูมันจ้ากำลังออกฝักเห็นไหมเห็นไหมกำลังออกฝักเลยจ้างามๆเลยเด้อทุกคนถ้าเก็บพร้อมกันนี่จะหลายฝักมากเลยนะนี่เก็บพร้อมกันจะหลายฝักมากนะคะ ทุกคน นี่จ้า ภูมิใจเสนอถั่วพูมันจ้า โอ้ยหวานอยู่นะ ตกฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นเม็ดสีขาว ฝั่งนี้เป็นเม็ดคนจ๋า มะเขือก็แบบ มากเลยนะก็จะมีน้องหนอนกินผักกินฝักอยู่นะ นี่จ้าถั่วพูมอุ้ยถั่วพูมของเราก็เป็นตาหวานอยู่ด้วยนี่ชิมชิม ตากำลังออกฝักเห็นไหมเห็นไหมกำลังออกฝักเลยจ้างามๆเลยเด้อทุกคนถ้าเก็บพร้อมกันนี่จะหลายฝักมากเลยนะนี่เก็บพร้อม เห็นบอ แตงกวามะเขือจ้าแล้วก็ผักโหระพาของเราจ้า สีขาวค่ะทุกคน คนละสายพันธุ์กัน ไป นี่ว้าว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 ลูกใหญ่เบ้อเลอเลย มาเก็บแตงกวากันจ้าทุกคนนี่ ภูมิใจภูมิใจมากเลยนะก็จะมีน้องหนอนกินผักกินฝักอยู่นะ นี่จ้าถั่วพูมอุ้ยถั่วพูมของเราก็เป็นตาหวานอยู่ด้วยนี่ชิมชิม เนาะโลกน้ำฝนนะ นี่นะคะนี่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 ซองค่ะซองนี่นี่เลยนะก็จะมีน้องหนอนกินผักกินฝักอยู่นะ นี่จ้าถั่วพูมอุ้ยถั่วพูมของเราก็เป็นตาหวานอยู่ด้วยนี่ชิมชิม ตากำลังออกฝักเห็นไหมเห็นไหมกำลังออกฝักเลยจ้างามๆเลยเด้อทุกคนถ้าเก็บพร้อมกันนี่จะหลายฝักมากเลยนะนี่เก็บพร้อมกันจะหลายฝักมาก โยโย่ ลูกใหญ่มาก งามมากเลยมันเป็นถั่วหน้าฝนนะคะ ทุกคนเป็นถั่วหน้าฝนนะคะมันก็จะงามๆ มากเลยนะ ก็จะมีน้องหนอนกินผักกินฝักอยู่นะ นี่จ้าถั่วพุ่มอุ้ยถั่วพุ่มของเรา ก็เป็นตาหวานอยู่ด้วยนี่ ชิมชิม มากเลยนะ ก็จะมีน้องหนอนกินผักกินฝักอยู่นะ นี่จ้าถั่วพุ่มอุ้ยถั่วพุ่มของเรา ก็เป็นตาหวานอยู่ด้วยนี่ ชิมชิม ทุกคนค่ะมาจ้าเก็บแตงกวากันจ้า แตงกวานะคะ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานนะจ้า ตามมาจ้าตามมาตามมาจ้า มาจ้าเก็บแตงกวากันจ้าทุกคนนี่แตงกวานะคะ แตงกวาหน้าฝนเด้อมันก็จะมีโรคเนาะ โรคน้ำค้างนะคะโรคฝนนี่นี่ว้าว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 ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย มาเก็บแตงกวากันจ้าทุกคนนี่ ภูมิใจภูมิใจ